ตามเส้นเลยนี่ค่ะ คอเชิ้ตก็เข้าแบบนี้นะคะคอเชิ้ตก็เข้าแบบนี้ของก้อยนะ ก็จะเข้าแบบงานผู้หญิงนิดนึงนี่ค่ะ ตรงเส้นที่เราเนาเอาไว้เข้าเหลืออะไรแล้วก็เราออกไปนะนี่ค่ะ พอเราเย็บเสร็จนะคะเราเจียนตะเข็บออกให้เท่ากับตะเข็บของปกเสื้อที่เราเอาไว้ตรงนี้นี่ค่ะเราเจียนตัวเสื้อออกไปเลย ระวังนะคะเวลาเจียนอย่าให้โดนตัวเสื้อนะระวังนะคะนี่ค่ะ เจียนให้เท่ากับตรงคอเสื้อนะคะตรงปกเสื้อเลย เจียนตัวเสื้อออกไปให้เสมอกับ ปกที่เราเจียนตอนแรกที่ว่าครึ่งเซนนะคะประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะประมาณนั้นนะนี่ค่ะ เจียนเข้าออกไป ตรงนี้กลางหลังเราก็มาร์กเอาไว้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะเวลาตัดนะตรงนี้โค้งขีดไปนิดนึง